สวัสดีครับพบกับผมสงก้อนเพชรนะครับในช่องพี่สงค์จ้านะครับวันนี้ผมจะพามาดูแพะตัวเล็กๆนะครับว่าจะมีความน่ารัก ขนาดไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมไปเลยนะครับ ครับ อันนี้เพิ่งออกได้ประมาณ 4-5 วันนะครับคุ้นมากเลย นอน ชอบมานอนนั่นนะครับ เห็นไหม น่ารักมากนะครับตัวนี้นะครับ ดู <laughs> อ้อนเหมือนหมาเลยนะครับ ใครที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับจากเลี้ยง หมาเลี้ยงแมวลองมาเปลี่ยนเป็นเลี้ยงแพะ ก็คุ้นอยู่นะครับดูครับเห็นไหมครับ คุ้นมากเลยนะครับตอนนี้ นอนหลับ น่ารักมาก นะครับเห็นไหม ดูหลับปุ๋ยเลยนะครับหลับปุ๋ยเลยนะครับ นั่นดูหลับตาด้วยเห็นไหม โอเค นี่นะครับนี่ตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็เพิ่งคลอดนะครับ นะครับมาดู นี่ก็เพิ่งคลอดมาใหม่ๆสะดือยังไม่ออกเลยนะครับนี่เพิ่งคลอดสะดือยังไม่หลุดเลย คลอดได้ประมาณ 3-4 วันมันทำให้ตัวโตมากอันนี้จะเป็นจ่าฝูงตัวต่อไปนะครับ เพราะว่าเป็นตัวผู้นะครับตัวนี้ตัวผู้ นี่นะครับ ตัวผู้ ตัวเบลเริ่มเลย น่ารักมากสองตัว นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เพิ่งออกลูกนะครับดูเต็มเลยนะครับตอนนี้ แม่ก็ห่วงนะครับ เล่นได้เล่นได้ ตอนนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัว83นะครับ ตัว83เริ่มโตแล้ว เดิน เดิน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  ตัวนี้โตกว่าเพื่อนเลยตัวนี้ว่า โตกว่าเพื่อนเลย เหมือนลูกหมาเลยนะครับ เหมือนลูกหมาเลยจิ๊ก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  โอเคดูแพะเล่นกันนะครับตอนนี้แพะกำลังเล่นกันอยู่นะครับหยอกกันก็ตามภาษาเหมือนเด็กกันเนาะ สัตว์ตัวเล็กๆก็ เหมือนเด็กนะครับชอบเล่น นี่นะฮะ ชอบหยอกเพื่อนกันนะครับ นนนนนน กำลัง พวกนี้ยังกินอาหารไม่เป็นนะครับกินได้แค่นมนะครับ ยังกินพวกหญ้าพวกกระถินไม่เป็นนะครับตัวนี้ นี่นะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ นี่นะครับ ไปมุดอยู่ตาม ยางรถยนต์นะครับ นี่ครับแพะตัวเล็กๆเยอะแยะเลยนะครับ นี่นะฮะ ที่เราเห็นนะครับ เยอะแยะเลยเล่นกัน นี่ครับ ดูครับมันกินนมแม่มันนะครับ ตอนนี้นะฮะ กินนมแม่มันนะครับ <laughs> กินแรงมากนะครับ แม่จนแม่มันเจ็บนะครับ เพราะแพะจะกินนมไม่ได้กินเบาๆนะครับ ตอนนี้นะฮะ นี่ที่เราเห็นนะครับนี่นะครับ นี่ กินนมแม่มันนะฮะ อันนี้ยังนอนอยู่ใน คอกหลับปุ๋ยเลยนะครับนี่ครับอีกหลายตัวเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับนี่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  นี่นี่นี่อีก2ตัว นี่อีก3ตัวนะครับ นี่ ส่วนตัวหันหลังให้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับไม่สนใจใส่อิ่มแล้ว ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ก็ขี้เซามากนะครับหลับทั้งวันเลยนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ นี่ครับนี่คือเจ้าทองแดงนะครับ เจ้าทองแดงจะเป็นตัวผู้นะครับพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์จ่าฝูงตัวนี้ คุ้นคนมากเลยน่ารักมากเลยทองแดง นี่นะครับ ทองแดงที่เราเห็นนะครับ ชอบครับ ชอบให้เกาคอนะครับทองแดงชอบเกาคอเล่น แต่ก็ต้องอย่าเผลอนะครับทองแดงชอบ เอาหัวมาชนนะครับ ชอบเล่นกับคนนะครับตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับ หลายตัวเลยครับคุ้นมากเลยตัวนี้แพะ หลายตัวมาก นี่ครับ ไอตัวที่ผมจับเล่นเมื่อกี้นะครับหลับแล้ว แพะก็ตอนแพะเด็กก็อย่างว่านะเนาะ กินก็นอนนะครับกินนมแล้วก็นอนหลับที่นอนเขานะครับ ล้อรถนะครับเขาชอบมานอนอาบแดดนะครับตอนกลางวันนะครับ ถ้าแดดยังไม่ร้อนเขาจะมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม